อ่าสวัสดีครับพบกันลาวนะครับนะนี่ยายคุณป้ามาแล้วลาว วันนี้จะนำเรื่องราวจะมาเล่าให้กว้างกันลาว เป็นเรื่องสนุกสนุกของนักล่านะครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่ามีกระต่ายชายนายหนึ่งอายุประมาณสามสิบไปได้เมียอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งแต่หมู่บ้านแต่บาวันไม่ได้เมีย ก็มีทีมนักล่าสี่สหาย และถึงก็มีสุนัขนักล่าเป็นผู้ช่วยล่า ทีมนี้ก็ออกพาล่าสัตว์โดยการป้าน้องสุนัขไปหยิก หมูมังไปหยิกหมูสั่งมังแล้วแต่ คือสัตว์ที่เล่นในดินนั้นกวานเกงกวางอะไรประมาณนี้ ถึงกลุ่มนักล่านี้ลาอยู่แถวหมู่บ้านเองอยู่นั่นเลยครับลาจนว่าสัตว์ให้ลาค่อนข้างจะน้อยลงเลยเพราะว่าน้องสุนัขนี้ได้รับการฝึกมาเก่งกับเก่งเป็นสุนัขนักล่าที่เก่งมากออกล่าที่ไหนที่ใดก็ไม่เคยผิดหวังนะครับถึงเขตแคว้นแดนภูเขาเนียนหมู่มากนะครับหมู่มากมีหมู่กามแดนมาจากกว้างนูลบมากว้างนี้พอถึงก็ดูคนดูไรก็ลบไปกว้างนูพอถึงดูเหล็กลบมาอยู่กว้างนี้ถึงหมู่ที่อยู่ประจำที่นี่ก็เยอะ ป่าก็ยังมีมากนะครับนะพอเป็นป่าเป็นเสือกเขา เป็นป่าลึกป่าเขาดึกดำบรรพ์ก็มีเป็นป่ากึ่งไรเลือนลอยก็ยังบางแห่งบางทีบางเนินก็ไปทำลาย ทำลายซะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่สนใจประมาณนั้นโลกมันไว้แล้วก็คอยไปเอาตอนแต่ว่าคุณตกตกพอรับมามกพอรับมาต้ม นะครับไอ้กาตาใจนายนั้นนะมันนิดกันนะครับนะมันเป็นเพื่อนนะครับไอ้พวกนักล่านู้นเพราะว่ากาตาใจนายนี้ก็จบมากันการล่าสัตว์นั่นแต่ว่ามันก็ไม่สั้นตัดเต่าใดมันไม่มีทีมสุนัขนักล่าแต่พวกเจ้คนนู้นก็มีสุนัขนักล่าก็เป็นเจ้าของสุนัขการล่าตุกกลางตุกกล้าวนะครับก็จะมีการหลายตอนมีแบบมีเทคนิคจะพาน้องสุนัขขึ้นรถไปแล้วก็ตีวงส่งปักพวกที่ม่านประโยชน์สกัดตามจุดๆเลยก็ปล่อยมาเข้าในลาย เพราะว่าน้องมูตกใจเต็มมากกัดวิ่งไปทางไหนถ้าตรงกับคนที่นั่งท่าก็ได้ซองถ้าไม่ตรงก็เลยไปเสียแต่ส่วนมากจะรู้ทางนะครับนะส่วนมากจะรู้ทางสัตว์ เวลาตกใจจะไปตามด่านตามทางก่อนดีกว่าทางเดินสัตว์ทางด่านสัตว์ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับนะไอ้น้องบ่าวนี่มันว่าแถวบ้านเพื่อนแถวนี้มีหมูให้ลาไม่ค่อยมากันแล้วเป็นลาแต่แถวบ้านผมก็ได้นี่บ้านผมหมูลุยเลยแรงกว่าพอห้าได้แล้วแต่ไงพวกนักล่านั้นก็ได้จังหวะก็ได้ใจได้ท่าปลำที่ไปหาที่อื่นอยู่แล้วด้วยเมื่อคุยกันตกลงเป็นตีข้าวใจกันแล้วก็วางแผนกันว่าวันนั้นบดีคุณตกกลางคืนนั้นคุณตกพอรุ่งก็วัดเจ้าก็นัดกันไปตามไปหากันป้ารถกระบะมากับป้าน้องสุนัขขึ้นรถป้าข้าวโคข้าวไรเต็ดกับไป วนแปล ป้ารถตึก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 ไปตั้งหน้าบ้านของไอ้หนองเบากาตาใจนายนั้นพอตึงหน้าบ้านของไอ้หนองเบานั้นไอ้หนองเบานั้นลงบอกว่าเดี๋ยวแล้วผมลงไปเอารถเครื่องเพื่อว่าเราได้ของตำบลเขาบนควรพอมีทางขึ้นก็ได้ป้ามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปถูกลงล็อบมาเพราะว่าถ้าไปกับรถกระบะนี่ได้เตรียมสุดทางเด็กก็ขึ้นไม่เอาไม้หรอก เสร็จแล้วกายกาตาชายนายนั้นว่าไปทางนั้นเลยเสือไปตามทางนั้นไปจนสุดทางจะผมน้ำน้อยนึงแล้วเราก็จะจอดรถที่นั้น เดี๋ยวผมไปเอารถที่บ้านพอเลยก็ขี่ตามไปเสร็จแล้วมันดำเนินเดินทางไปถึงน้ำติดตั้งรถแล้วเรือก็จัดเตรียมสัมภาระที่ป้ามาเขาดองจูหนักป่าลงแต่รถแล้วก็เดินลงมือเดินไปเล่ไปดูกันไปมองกันไปตอนนั้นต่างขึ้นเนินน้อยๆนะครับต่างขึ้นเนินน้อยๆเดินกันกันไปคุยกันไปก็น้องสุนัขก็เดินนำหน้าไปดุมซาบจับซาบไปเรื่อย สักปักก็ได้ยินเสียงนะครับแห้ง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 อ่อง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 แห้ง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 เสียงน้องสุนัขเขาและพอดังเสียงกับปนันตั้งเซกะรุ่มบุ้มเขากันหยิกกลึกกลึกไปเลยตรงนั้นนะครับหยิกวนเวียนอยู่แทบใบยาฆ่านั้นอยู่ปักนึง ครึ่งชั่วโมงไปนะครับครึ่งชั่วโมงไปกะตอนไปตอนไปจนสุดท้ายน้องสุนัขไปล้อมติดล้อมติดก็จิเล่นไปทางไหนก็ไม่ได้ตัวนู้นก็ถาตัวนี้ก็ถา จะวิ่งไปถาหนึ่งก็ตัวหนึ่งถาจะวิ่งไปถาหนึ่งก็ตัวหนึ่งถาเสียงเจ้าก้มก็จุกอู้อู้อู้มากะเฮาเจ้ามันก็แคบก็ปล่อยก็พอถึงพอกาไปถึงก็เห็นนะครับนะภาษาบ้านลุงคนป่าก็เรียกว่าหมูสังขี้เตหมูสังย้อยหมูสังโคบากหมูสังอ้างปลองแต่ว่าหันซ้ายหันขวายุบหลัวมาหล่อมอยู่เสียตัวเจ้ากองสุนัขกัดยกลุกกลดขึ้นมาเลยก็เล่งได้จังว่าถ้าว่าไม่ตรงมาแล้วเรือกับเพ่งกับไปที่รักแร่แดงกระทุนกับผลุดกันในหมูสังหมูสังกันลม พอล่มน้องสุนัขน้องมากับบึ้มกับไปตัวหนึ่งคบว่านตัวหนึ่งคบหัวตัวหนึ่งคบโคบัดตกกันไปตกกันมาสุดท้ายปลายมือกันน้องหมูสังหมดลมหายใจนะครับตั้งอยู่ตรงนั้นพอหมูสังสิ้นลมปราณแล้วก็ไอ้โปเซ่คนนั้นนะจะเอามานั่นก็ว่าไอ้บ้ามึงแบกกันนั่นใส่ซอแบกไอ้บ้าวันว่าอ่ะก็ให้ผมแบกตัวเดียวพอดันข้าวได้ข้าวเข็มก็หยิกไม่ทันละเพื่อน ไอ้หยิกเปลือแล้วหมูสังนี้นักกันเล่ๆนี่ไม่ไม่ไม่ต่ำแต่สิบว่าโลแต่ไงบ่าวันเวลาจะให้ทำเปลือกันนะนะนี่ตั้งเดี๋ยวเราขึ้นมาเหล็กเดี๋ยวเราเครื่องขึ้นมาได้ ใส่ซอบเหล็กแคว้นโยงไว้ก่อนอย่าให้อะไรมาแต่กินแล้วค่อยมาเอาตัวเดียวนู่นเลยพอดันล็อบมาแต่รถก็แล้วเอารถเครื่องขึ้นมาเอาเรื่องไม้แต่เดียวแต่เวียนล็อบมาตั้งนี้ก็แบกลงล็อบไปตอนแล้วเออกระดานมันกันแหละแต่มึงกันนะนะ เสร็จเรื่องเสร็จราวแล้วก็กินน้ำกินไรก็ออกเดินกันต่อไปนะครับนะออกเดินกันต่อไปลาวด้านนั้นออกจากนั้นเดินลงจากหลกโขกนั้นลงมาในหลุมอีกกว้างนึงของหลกโขกไปปอกกันลำต้านเดินไปตามลำต้านไปเรื่อยด้านนี้เดินอยู่นานครับเป็นชั่วโมงไปแล้วเดินไปเป็นชั่วโมงกะลุไปถึงป่าเรียนบ้านนะครับป่าเรียนบ้านและถึงเลยแต่ป่าเรียนบ้านก็เป็นป่ามัน พอถึงมาตรงนั้น น้องมาก็ชุดจีดชุดจีดชุดจีดจับทราบตามทราบขึ้นไปสักพักหนึ่งก็เสียงงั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 งนะครับน้องม้าพุ่งขึ้นไปปบกับน้องหมูน้องหมูแต่อยู่ในเตปามันนี่เป็นหมูฟูงนะครับนะแต่ตอนกลางวันกะก็เรียกว่าฮักสุ่มนอนน้องหมูนี่หากินตอนกลางคืนมากันแต่กลางวันกันนอนไอ้เต็มไม่นอนกันแต่ดุดแต่เจยจุ๋ยหากินก็ว่ากันไปแต่ว่ากลุ่มนี้ก็ยังว่าหลายตัวแหละพอเสียงมาหั่งหั่งเขานั่นน้องหมูก็ตกใจหยอกขึ้นก็แตกฮือวิ่งคลึกๆออกไปน้องมาต่างซ้ำเตี๋ยเลือกพูดไว้ตำนี้ก็ปุ่งบรากับไปตรงนั้นจัดการเพ่งเล่งกับตัวนึงเลยก็หยิกคือน้องม้านี่มันเข้าใจกันนะกับนะมันเข้าใจมันรู้กันตามภาษามันว่าต้องการได้หยิกตัวนี้สักตัวก็หยิกเอาแต่ตัวนึงงั้นนะกับนะไม่แต่เลิกเบอร์ไม่แต่เกลือลูกพี่มันแฮกแฮกหยิกตามไปตัวนึงลูกน้องก็หยิกตามกันไปสำคัญนะครับสำคัญน้องม้านี่มันรู้มันเข้าใจกันพ่อลูกพี่ตัวที่หยิกปุงกลมไปทางข้างหน้าลูกน้องตัวนึงไปตั้งสายตัวนึงไปตั้งขวาตัวนึงพุ่งไปทางข้างหน้าปักเดียวตามตั้งเดียวว่าน้องหมูมุงไปนะแล่นไปลักหน้าไม่รู้ไปลักก็หน่อยเลยถึงเสร็จแล้วพ่อเล่นก็ไปแค่เล่นก็ไปตั้นพ่อจีชีกไปตั้งตาขวาตัวตาขวาเขาห่างห่างมาพ่อจีกไปตั้งตาสายตัวตาสายกัดตาอีลับมากันลังตัวนี้ก็ลักก็หยิบปุ่งไปตักข้างหน้าตัวนู้นก็โทมมาตัวที่ผ่อนไปคนเล็กเดียวนี่ตกลงบนลักกันติดกับเขาน้องหมูก็ได้ตาหันหลังก้าวโกไม่ปล่อยหันหน้าออกมาเพราะว่าน้องมาดีตามันก็ตั้มตาตาออกมามั่งแต่จีเลนออกไปก็ไม่ได้เพราะว่าน้องมามันลักอยู่เป้วางเจ้ากองน้องสู้หนักจีตึงมาผักนึงไปลาวเลยเพราะว่าน้องมาน้องหมูเขาเซกาตัวต่ำต่ำหลอดไปได้ตำใต้ใต้ต่ำต่ำมันส่วนคนเจ้ากองมาเนี่ยหลอดไม่ได้ครับต้องเดินตัวตรงไปต้องป้ามีเดินป่ากวันเบิกตั้งมาปลางมังไรมังสัมภาระในลังมังตื้อปืนยังมังมาเจ้วางจีถึงมาที่หนองหมูกับหนองม้ากำลังห่างเกากันนะปักนึงพอถึงมันถึงก็หอบว้าวว้าวว้าวต่างหอบต่างเหนื่อยแต่ว่าด้วยความแต่ว่าหนองม้าหยิกหนองหมูมาตันแหล่ถึงหอบต่างหอบก็จำเป็นต้องทำหน้าที่โอ้เล่นก็มาตันยังประมาณสักเก้าเมตรสิบเมตรเลยก็ยกลูกโซ่งปตับบายองก็ปล่อยพอได้จังว่านะครับเลี้ยวข้าวแต่ว่าหยายข้าวตรงเตียมาหยายข้าวตรงแต่ว่าถูกหนองม้าว่าปนันแล้วคือว่าสารลังนู้นเป็นกอใหม่ปล่อยไอ้นี่คนเนี่ยก็โยดสูงบอกบึงก็โยดสูงม้าก็โยดต่ำเสร็จแล้วหนองหมูกับลำยิสาหนองม้าหนองม้าก็เฮาหนองหมูเจ้ากองปืนก็เล่งอย่างดีพางเข้าไปเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวหนองหมูกับพลิกดันยกขึ้นจีวิ่งและพลิกดันในจังหวะนั้นหนองมากระรุ่มเข้าไปในเสี้ยววินาทีนั้นกวัดงงงังงงงังงงงังดังเสียงสนุกสนานเจ้าโค้งมากะฮักดีดพลึงไปเสียหลกปืนไส้น้อยไส้น้อยไม่ก็ไป หยับดังกลอกขึ้นออกดังคลิกตั้งทากว่าเท้าปลาตาก็ได้ซ้ำแต่ไม่นะครับนะไม่ต้องซ้ำแล้วเพราะว่านัดเสก้าวเต็มเต็มบึ้งก็ไปแล้วถึงหน่องมากขวัดช่วยกันรุ่มช่วยกันตกสุดท้ายหน่องหมูก็ตั้งตีตั้งเหน่งก็ตรงนั้นถึงปักปวกเผื่อนคุ้งเต็มมาด้วยกันนะครับนะเต็มมาด้วยกันนู้ก็แคบมากกันคนหนึ่งก็วิ่งมาทางรูหนึ่งคนหนึ่งก็มาทางรูหนึ่งเพราะว่าเหล็กเดียวมันคือป่าไม้ก็เพราะว่าไม้ยิงข้างๆกับต่างคนต่างก็เว้นจะไปรับประมาณนั้นแล้วกันนะคือรูเชิงรูตัวกันเสร็จแล้วพอต่างคนต่างมาถึง ก็ถึงคนหนึ่งว่าเปลือเปลือ คนหนึ่งว่า <laughs> ตั้งดำยนแล้วเสร็จแล้วกันมาถึงก็ตั้งข้องตั้งปืนนั่งลงชี้ก้าชี้แข่งมือตาไปข้างล่างเอ็นน้อยๆหายใจเคี้ยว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 ความเตียวนะครับ <laughs> ความเตียวหายใจเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว สักเดี๋ยวก็พอเจ้าปันเต้าก็ไปลวงขวดน้ำ ลวงน้ำมาถึงก็เปิดกว้านและกันล้างหน้าก่อนนะครับนะไม่งั้นเมื่อกลับไปก่อนเดี๋ยวมันจีกลัดก็เรียกว่าเดี๋ยวมันจี <laughs> น้ำมันจีดันแอดล้างหน้าพอว่าบันเต้าแหละก็มึกน้ำน้อยๆก่อนอย่างมึงมาแกล้งเดี๋ยวลมมันจีดันกลัดจุกพุ่งหายใจไม่ออกไปแล้วพอกินน้ำใส่กันนั่งคุยกันไปคุยกันมาว่าเหล็กเดียวมันมาได้ทางไหนอยู่ตรงไหนอะกูวิ่งมาทางโน้นไปติดเอากอไม้ไผ่กอไม้ไผ่ไปลำบากเบื่อเวียนออกลบ เพลือละกูเล่นกันไปในป่าโปป่ามันนัวลำเดียต้านติกป่าท่มพงพี่น้องเออผักนึ่งลาวะเยี่ยออกได้แล้วนายไอ้บ่าวนัวไอ้บ่าวกระตาใจนายนัวเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนลองโว้แล่ที่แล้วมึงเห็นไหมมันวิ่งมาทางไหนเล็กเดียวไอ้บ่าวนัวเอ๊ะกูก็ไม่ทันแล่เหมือนกันลองโว้แล่ลองโว้แล่ลองโว้แล่เหยียกให้มันมาเสร็จแล้วก็เสียงไอ้บ่าวนี้วู้ ถึงไอ้บ่าวนู้นก็วู้ตอบมาเลยค่ะแต่เดี๋ยวก็มาถึงพอมาถึงสแล้วหันไปแล้วอ้าตัวเติบตัวเติบด้านนี้ได้มู่แล้วเดี๋ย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 วจัดการไปห้าเจียกยานเศร้าดำมาจากช่องแสงก่อนมัดแกงห้ามลบตัวเดียวนั่นแหละบ่าวนั้นก็ไปตัดเจียกยานเศร้าดำตะเตาเนี่ยก้อยมาซ่องเส้นโยนลงดินเอาตีนเหยียบละบิดปลายบิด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 เพื่อที่จะให้ปลายเชือกมันนวลจะได้มัดตึงต่างควายเจ้ามานูกาจัดการล่วงลงไปในยำเอาทุ่งนุ่มออกมานะครับนะทุ่งนุ่มเอาทุ่งนุ่มออกเพราะว่าเจ้าของมาล่วงทุ่งนุ่มกรอกแกรกกรอกแกรกหนุ่งมากะหันมาอ้างดุกดิกดุกดิกดุกดิกรายได้โรได้เลยนั่นคือรางวัลนี่กับรางวัลแต่แล้วเจ้ามากะฉีกทุ่งนุ่มกันปอกโยนให้ตัวหนาตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่วนกันไปได้กินกันตัวสองสามจินใบเหนือใบใจเสร็จแล้วก็เอาปลอกมาตึงตั้งกันตึงก็เอาน้ำใส่ปลอกกับตัวนู้กินตัวนี้กินนะครับนะคือเจ้ามากระดักมาดูแลมาอย่างดี มาก็ดูแลเจ้ามาอย่างดีจิกจนหอบลิ้นห้อยมากันแล้วแต่ว่าก็ได้กินนุ่มกินน้ำแล้วมาก็บายใจเพราะว่ากินน้ำกินนุ่มเลยก็ไปนอนมือเสือตีนเสือหัวตั้งดินฟีดฟีดฟีดยังไม่โดนรับไม่รับเลยก็ปักป้อนกันตามภาษาเขาส่วนไอ้กระจ้าใจนายนั่นกับบิดยานเศร้าดำเลยกับว่าไปหมัดจ้องตีนนาให้จับและถึงจ้องข้าลังให้จับและรวบเข้ามาหมัดเข้ากันแน่น แล้วก็ไปตัดไม้ตาพุ่งแขนมาโดนนึงเขาว่าเรือเรือแต่แล้วเมื่อวันนั่งกันจนให้เหนื่อยให้เพลียกันแล้วก็ถามกันว่าปันพือแต่นี่ ลบดอกเลยเสร็จแล้วก็ไอ้เบานั่นว่าไหนอะใครสองคนใครได้ห้ามกันนะไอ้โบเซ่คนนู้นก็ว่าเออโบมันคนนึงแล้วก็ไอ้กระทาใจนายนี่ไอ้เหล่าคนนึงเหล่าแล้วก็จัดการแย่งหมายกันห้ามกลกกันเนี่ยว่างค้าตามลำตัวลูกไปตามลังนั่นถึงเสร็จแล้วกันนั่งลงมา ยกไม้นั้นขึ้นบนบ่าหนึ่งสองสามฮึ ยกกันห้ามมูลอยตรงเตงขึ้นมาเลยกัดเออเดินนำหน้าตะกุนเลยเดินยากแต่มันนั่นตัวควันเจียวก็ได้มังงาไม่ลำบากแรงแต่แหละกับเพื่อนคนหนึ่งตกมีดแนบเดินป่าแลมเติมมาเดินหน้าควันตั้งเบิกตั้งกันไปเดินมาจนถึงติดตั้งข้าวป่าเรียนนะครับพอเดินมาถึงตั้งข้าวป่าเรียนกับมันยังตั้งเล่าเล่าเดินออกไปทางนู้นนอกนู้นเลยและก็ตั้งห้านั้นก็ป้ากันเดินคนห้ามาสี่เดินกันไปออกกันไปมาก็คอกแควกก็แควกมาก็พลางเหนื่อยพลางเพลียอะไรกันก็ไม่ไกลวันดิจิกแต่ได้อะไรกับนาต่อซ่าได้วันอาจารย์มันก็ลบแล้วแหละได้แล้วตัวนึงในที่สุดก็ออกมาถึงทางนู้นนะครับพอถึงมาทางนู้นซะเลยก็ตั้งหมูก็เดินขึ้นไปเอารถไอ้บ่าวนั้นก็ขับมอเตอร์เครื่องขึ้นแพร่กันบนโคไปเอาหมูสร้างลงลบมาเสร็จแล้วไอ้โบนูก็ว่างแต่ไอ้บ่าวนี่ลงลบไอ้โบนูก็เอารถลบมาที่หมูเอาหมูขึ้นรถเอามาขึ้นรถไอ้บ่าวนูตึงมาก็เอาหมูสร้างขึ้นรถแล้วก็ขึ้นรถก็ตำก็ใกล้แพร่ออกลบมานะครับก่อนจะลบก็ตัดต้นสมม่วงไปสองต้นโยดสวยๆงามๆเลยนะพอพอมาถึงบ้านไอ้บ่าวกระตาชายในนั้นกับมันก็เอารถไปให้พอมาเสร็จแล้วก็เดินลับมาก็รถกับปึงลับไปบ้านเมียนู่นเลยบ้านไอ้เจ้ามานู่นเลยพอถึงไปนูเสร็จก็จัดการทำตาจิกรรมเลยก็จัดการกับเผาขูดเทือแยกสั้นปันเนื้อกันปันเนื้อกันเสร็จตามเรื่องตามราวไอ้เรื่องน้องม้าน้องม้ากะโบ เมียเมียนายพลานเขาก็กระจายร้านเลยป้าไปให้กินนู่นกินนี่อิ่มน้ำสำราญเลยกับมาก็ดิถึงเสร็จแล้วกับเจ้ามา <laughs> โบนายพลานนี่ก็เหมือนปอแยกสั้นปันเนื้อเลยก็เอาแต่ว่าร้อยๆมันโดกมังอะไรมังของร้อยๆมันไปใส่หม้อต้มส้มเคล็ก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 ข้าวกับหุ้งชุกไว้แล้วเนื้อหมูก็ต้มส้มจินแต่ตะคมมือด้วยความเหนื่อยความเพลียนะครับพ่อวันหมูต้มส้มชุกข้าวกับชุกยนเลยกับบั่มเข้าไปโชนข้าวเข้าปากเลยก็หยิบหมูคลอดปักเดียว เสร็จชุดตายอิ่มน้ำทำร่างกับต่างคนต่างลบต่างคนต่างไปนะครับนะบ้านใกล้บ้านมัน เรียบร้อยพอลบถึงบ้านก็เอาเนื้อที่ส่วนปั่นก็ให้โบยิงที่บ้านไปเก็บดับแต่ตัวเองก็จัดการก็ไปอาบน้ำอาบไรเสร็จเสียบเรียบร้อยกันเนาะ <laughs> เลยครับการเสร็จเรื่องนะครับนะนี่การลา นี่ลาวยอยๆคลาวๆนะครับนะการล่าแต่ว่าจริงๆเลยมันเหนื่อยแต่นี่มันหอบแต่นี่มันไม่ใช่เพราะปันนี่เลยครับเพราะว่าว่างหยิกๆไปตึงว่างหยิกๆไปตั้นโอ้ยนะคนบ้านนอกกอกหน้าหนักลาหนักห้ากินปะเนียนว่างจะได้กินสักตัวนะไม่ใช่ง่ายๆนะครับนะครับถือว่าเป็นการบันเทิงนะครับนะเหล่าสู้กันกว้างเป็นการบันเทิงการเรื่องนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็ลาวนะครับนะเมื่อว่าอิ่มน้ำสำราญแล้วบันแล้วเมืองเหล็กก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับนิยายคนป่าก็ขอกล่าวขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับนะที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุขพบกันไม่ลาวเรื่องต่อไปนะครับนะสำหรับเรื่องนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม